คุณเคยรักใครจนรู้สึกว่าหัวใจจะแตกสลายไหม ในหมู่บ้านเล็กที่เงียบสงบ ความรักกลับกลายเป็นความลับที่ไม่มีใครกล้าพูด และวันนี้ ความจริงที่ซ่อนอยู่หลายปีกำลังจะปรากฏต่อหน้าเธอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คุณพร้อมที่จะเห็นความรักที่ซ่อนอยู่ และความลับของหมู่บ้านเล็กแห่งนี้หรือยังเสียงจักจั่นร้องดัง กลางคืนในหมู่บ้านเงียบเกินไป ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา กลิ่นดินเปียกฝนลอยเข้าจมูก ฉันยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล แสงตะเกียงสั่นไหว เงาของฉันยาวไปตามพื้นดิน วันนี้เธอไม่กลับบ้าน ทั้งที่ไม่เคยขาดหาย เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางนา ฉันหยุดหายใจ ความมืดขยับตัว เหมือนมีใครบางคนยืนมอง มือของฉันเย็นเฉียบ เหงื่อไหลตามแผ่นหลัง ฉันได้ยินเสียงหายใจ ใกล้กอว่าที่คิด กลิ่นโคลนผสมกลิ่นเหล็ก ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ฉันเรียกชื่อเธอ เสียงของฉันสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลม ประตูบ้านเพื่อนบ้านเปิดออก ดังเอียดช้าช้า ไฟดับลงทันที ความมืดกลืนทุกอย่าง บางสิ่งขยับอยู่หลังฉัน ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ หัวใจเหมือนหยุดเต้น ขาแข็งจนก้าวไม่ออก มือหนึ่งแตะไหล่ฉัน เย็นเหมือนดินในหลุม เสียงกระซิบดังข้างหู เรียกชื่อฉันเบาๆ น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ แต่ฉันรู้จักมันดี เพราะเสียงนั้นเคยดังขึ้นในคืนทอเสียงจักจั่นร้องดัง กลางคืนในหมู่บ้านเงียบเกินไป ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา กลิ่นดินเปียกฝนลอยเข้าจมูก ฉันยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล แสงตะเกียงสั่นไหว เงาของฉันยาวไปตามพื้นดิน วันนี้เธอไม่กลับบ้าน ทั้งที่ไม่เคยขาดหาย เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางนา ฉันหยุดหายใจ ความมืดขยับตัว เหมือนมีใครบางคนยืนมอง มือของฉันเย็นเฉียบ เหงื่อไหลตามแผ่นหลัง ฉันได้ยินเสียงหายใจ ใกล้กอว่าที่คิด กลิ่นโคลนผสมกลิ่นเหล็ก ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ฉันเรียกชื่อเธอ เสียงของฉันสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลม ประตูบ้านเพื่อนบ้านเปิดออก ดังเอียดช้าช้า ไฟดับลงทันที ความมืดกลืนทุกอย่าง บางสิ่งขยับอยู่หลังฉัน ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ หัวใจเหมือนหยุดเต้น ขาแข็งจนก้าวไม่ออก มือหนึ่งแตะไหล่ฉัน เย็นเหมือนดินในหลุม เสียงกระซิบดังข้างหู เรียกชื่อฉันเบาๆ น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ แต่ฉันรู้จักมันดี เพราะเสียงนั้นเคยดังขึ้นในคืนทนมาหายใจของเขาค่อยๆสงบลง สายตาของเธออ่อนลง หัวใจที่เคยตึงเครียด เริ่มคลาย เขาเอื้อมมือออกมา ช้าๆ และเธอไม่ได้ถอย แต่รับมือเขาเบาๆ แดดเช้าส่องผ่านหมอกบางๆ ตกกระทบใบหน้าของทั้งคู่ เหมือนโลกยืนยันว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เธอเห็นรอยยิ้มบางๆบนหน้าของเขา และน้ำตาเก่าๆในอกเริ่มจาง ความเจ็บปวดและความเข้าใจผสมกัน กลายเป็นความอบอุ่น เขาพูดเบาๆ คำพูดนั้นไม่มากมาย แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอยิ้มตอบ หัวใจเริ่มเปิด ความรักที่เคยถูกฝังลึก เริ่มเติบโตอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มออกมาทำงาน เสียงหัวเราะและเสียงไก่ขัน กลับกลายเป็นฉากหลังที่สงบ และอบอุ่นสำหรับพวกเขา ทั้งสองเดินเคียงกัน บนทางดินเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทางแห่งความกลัว ตอนนี้มันกลายเป็นทางแห่งความหวัง สายลมพัดผ่านทุ่งข้าว กลิ่นดินและฟางข้าวชื้น เติมเต็มความทรงจำใหม่ ที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป หัวใจของเธอและเขา เริ่มเต้นพร้อมกัน ช้าๆ มั่นคง ความรักในหมู่บ้านเล็กไม่ได้ใหญ่โตหรือหวือหวา แต่มันจริงใจ และเพียงพอสำหรับชีวิตทั้งสอง พวกเขาเดินไปข้างหน้า ไม่รีบ ไม่กลัว พร้อมกับแสงแดดและเสียงทุ่งนา และความรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะพบกันเสมอ ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กที่เคยสงบและเงียบ ความรักก็